สิ่งดีๆ เอกลักษณ์ดีๆของไทยเรานะครับ ต่างชาติที่มาเมืองไทยก็เพราะว่าความเป็นมิตรมีจิตน้ำใจที่ดี และเราใกล้เปิดเสรีอาเซียนแล้วนะทนายบีทนายหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าโอ้โหยังทำให้รู้สึกว่าเมืองไทยน่ากลัวในสายตาต่างชาติ
ครับผม
ใครจะเข้ามาลงทุนในเมืองไทย ตอนนี้น่ากลัวนะครับอ่ะกลับเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ ใกล้เปิดเสรีอาเซียนยังไม่หนีจากจุดนี้นะครับ
ครับ
ต่างชาติถ้าเข้ามาเทคโอเวอร์มาช่วงนี้เงินไทยมันเล็กอะบางทีมา take โรงแรมบ้าง รีสอร์ทบ้าง
ครับ
เวลาเขาจะมา take over เมืองไทย เขาจะต้องมี แง่มุมหรือเทคโอเวอร์ได้ยังไง แค่ไหนครับทนายหนึ่งครับ
การเทคโอเวอร์นี่คือเทคโอเวอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
คือต่างชาติเนี่ย
take ได้ไหม
49% เนี่ยได้อยู่แล้ว
ก็คือมาในรูปของ holding
ครับผม
บริษัท
ไม่ใช่ฮะเข้ามาโดยตรงเลย 49% เนี่ยได้อยู่แล้วฮะ
ส่วนตัวเลย สามารถทำได้ เลข51ของใครครับ
ครับผม51ยังต้องเป็นของคนไทย
เป็นของคนไทยอ๋อ 51เป็นของคนไทยนะ
ครับผม ครับผม
อันนี้คือหลักการส่วนตัวสามารถทำได้
ครับผม
เป็นโรงแรมเจ้าของโรงแรมก็สามารถทำได้
ครับผม ครับผม
นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดต่างชาติมาผมก็ว่า คงไม่ได้ฉลาดน้อยกว่าคนไทยอ่ะ
ครับ
ครับ
บางทีเขาก็ฉลาดเขาสร้างนอมินีได้นี่
ครับ
ได้ครับ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงครับทนายบีครับอย่างนี้ทำไง ถ้าเกิดสร้างนอมินีแบบคนไทยยังสร้างคนขับรถยังมีหุ้นเลย
ก็
แล้วอย่างนี้ของต่างชาติเขาก็ทำได้ทำไง
ก็เข้ามาซื้อ 49%ไอ้ส่วนอยากเบ็ดเสร็จก็จ้างคนไทยทำ
ที่เหลือ จ้างคนไทย
ครับ
เอาง่ายๆแต่งงานภรรยา
คือ
อันนั้นถือหุ้นได้แล้ว
นอมินี
อันนี้เกี่ยวกันไหม
นอมินีจะมี3อย่างหลักๆประการแรกนะครับ
สามอย่างอะไรบ้างครับ หนึ่ง
1แต่งงานกับคนไทย
แต่งงานกับคนไทย
แต่งงานคนไทยเนี่ยแบ่งเป็น2กรณี
ครับกรณีที่หนึ่ง
อ๋อแต่งงานคนไทยถ้าแต่งงานโดยชอบด้วยกฎหมาย
แต่งงานโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือจดทะเบียนสมรสโอเค
คือจดทะเบียน จดทะเบียนสมรสเวลาถ้าหากว่าจะไปซื้อ
ครับ
ที่ดินเนี่ย
ครับ
พนักงานเจ้าพนักงานต้องสอบสวน
ครับ
ว่าเงินตัวเนี้ยเป็นสินส่วนตัวหรือไม่
อ๋อหรือเป็นสินสมรสหรือเป็นสินส่วนตัว
ต้องให้ เงินก้อนนี้ที่จะมาซื้อ
อ๋อจะได้กันชัดเจน
ถ้าเป็นสินส่วนตัวเนี่ยสามารถซื้อได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นสินสมรสเขา
โอเค
กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้
โอ้มีตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับสินสมรสไม่ได้
ครับ ไม่ได้
ต้องเป็นสินส่วนตัวอ้าวอย่างนี้
ครับต้องเป็นส่วนตัว
ฉลาดหน่อยต่างชาติก็บอกโอนเงินเข้ามาก่อนเพราะวางแผนมาอย่างดิบดีแล้ว
ครับ
โอนเงินมาก่อน3 เดือนที่แล้ว นะครับเพราะว่า ต้องจดทะเบียนกับคนคนนี้แล้วบอกเนี่ยเป็นสินส่วนตัวฉัน
ครับ
เพราะได้มาโดยแฟนคนก่อนแฟนคนแรกแฟนอะไรก็ว่ากันไปนะ
ก็ที่มาเขาไม่ได้ถามมากเขาให้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวเขาก่อน
เออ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  จบแล้ว
จบแค่นั้นเบื้องต้นที่กฎหมายกำหนดไว้
ซื้อได้
จะต้องแสดงให้เจ้าพนักงาน
อ๋อ อันนี้ต่างชาติก็ทำได้เหมือนกัน
ดู
ก็ได้
จะต้อง
นี่ในรูปที่หนึ่งคือภรรยา
ครับ
ใช่ไหมที่ถูกต้อง
ครับ
อ่า
แบบถูกต้องตามกฎหมาย
ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็มี2คือภรรยาที่
สอง
ไม่ได้จดทะเบียน
อยู่ด้วยกันเฉยๆไม่ได้จด
ไม่ได้จดทะเบียนแล้วเป็น
อยู่ด้วยกัน
ทะเบียน
ไงครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นเงินส่วนตัวของเขาไม่ต้องเป็นสินส่วนลดหรือสินส่วนตัวละ
ไม่ต้องสอบอะไรเลย
ก็ให้ยืนยันว่าเป็นเงินของเขา
เป็นเงินของเขาคือจบ
ครับ
ระบบเชื่อใจฮะ
อันนี้คือก็สามารถที่เป็นภรรยาโดยไม่จดทะเบียน
ที่มาของเงิน ก็ได้
ก็มาถือเป็นนอมินีได้
ก็ทำนองเป็นนอมินีโดยตรง
นี่คือรูปที่หนึ่งเท่านั้นเองนะโอ้โหยังยาวขนาดนี้เลยนะภรรยารูปที่สองอะ
แต่มันก็ เรื่องที่สองก็คือว่า ทำสัญญาเงินกู้ฮะให้คนไทยเนี่ยกู้เงินมาลงทุน
อ๋อ กู้เงิน กู้เงินลงทุน
ครับ
แล้ว
เป็นหลักประกันว่าคนไทยจะไม่เบี้ยวเขาแล้วก็ในความเป็นจริงเขาก็เข้ามา
อ๋อ
สั่งการบริหารคนไทยคนที่กู้เงินเข้ามาอีกทีหนึ่ง
อ๋อบทบาทสามารถ take action ในฐานะประธานได้ชัดเจนเลย
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าคนนี้กู้เงินแล้วละก็คือสร้างเรื่องราวให้มันเกิดขึ้น
เยอะมากนะครับเยอะมากๆประสบการณ์ของพวกผมเนี่ยเจอเห็นมาเยอะเลยเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาทำกัน
อ๋อเคสนี้เยอะครับ ครับ เออ ครับ
แต่ว่าโลกของความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
กับโลกแห่งกฎหมายมันอาจจะคนก้ำกึ่งกันอยู่
อ๋อ
นะฮะ
เป็นช่องทางหนึ่งครับ
เป็นช่องทางหนึ่ง
ที่เอากฎหมายที่ชอบอยู่แล้ว
ที่เขาจะเลี่ยง ครับ
คือสัญญาเงินกู้เราทำต่อกัน
ครับ
มันก็ชอบอยู่แล้วสามารถบังคับกันได้
อันนี้มันถูกบังคับได้
อ่า
นะ
จะเป็นต่างชาติเป็นประเทศอะไรมันก็บังคับได้เพราะเป็นเรื่องกู้เงินกู้ทองถูกไหมครับอันนี้
ครับ
นะ
เคสที่สองซึ่งเยอะมากเคสนี้และเคสที่สามนะครับ
ครับผม ครับ ใช้วิธีหุ้นฮะ
หุ้น
เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์
หุ้นบุริมสิทธิ์
หุ้นบุริมสิทธิ์
หุ้นบริษัทมีสิทธิ์มีเสียงไงบ้างครับ
คือปกติเนี่ยต่างชาติจะเข้ามาถือหุ้นได้
ครับ
49% อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ย ก็ทำหุ้นขึ้นมาเป็นหุ้นที่สามารถออกเสียงได้ใหญ่อันนี้พูดภาษาเพื่อให้ คนทั่วไปเข้าใจนะฮะ
เสียงดังเอาง่าย
ออกเสียงได้ดังกว่าหุ้นปกติ
ๆเออเป็นหุ้นที่มีสิทธิพิเศษหน่อยกว่าปกติทั่วไป
คือหุ้นบุริมสิทธิ์ ครับ ครับ
มากกว่าหุ้นสามัญ
ครับสามารถ
ใช่ไหมครับ
ควบคุมการลงมติของที่ประชุมผู้ถือหุ้น้ได้
โอ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามนะ
ครับ
ครับ
โอ้มีวิธีเลี่ยงเยอะแยะ
มีจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นเยอะแต่ว่า
ครับ เอา
3อย่างนี้เป็นหลัก
หลักๆก่อน
ของการที่จะใช้นอมินี
นะฮะ อ๋อ
ฮะ
คราวนี้หลักที่พอเราเริ่มรู้เนี่ยอย่างที่ทางทนายหนึ่งทนายบีเอามาพูดให้เราฟังในแง่มุมกฎหมายนะ
ครับ
ในโลกความเป็นจริงคนไทยจะป้องกันยังไงอะ ถ้าเจออย่างเงี้ย
ประเทศเราเป็นประเทศเล็กนะอาจารย์แล้วต้องการการลงทุนจากต่างประเทศ
ครับ ยังต้องการเม็ดเงินพวกนี้อยู่
เรายังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นถ้าการป้องกันโดย
ครับ ครับ
เต็มที่เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็จะเป็นการ
100%
ปิดหนทางการลงทุนยาก
ยาก ครับ
และยอมรับว่าเราต้องการเงินของต่างชาติที่จะมาลงทุนครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ป้องกันได้เท่าที่ป้องกันเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะ
ก็คือป้องกันได้แค่ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
มีกฎหมายที่ดินอยู่แล้ว
แม้แต่ นักกฎหมายคือวิธีป้องกันสมมุติเราเป็นโอเคสมมุติบังเอิญผมอะเอาเป็นผมเลยแล้วกันเอาง่ายๆก่อน
ครับ
ครับ
สมมุติก่อนนะ
ครับ
บังเอิญผมบอกว่าเฮ้ยผมจะต้องลงทุนกับต่างชาติผมจะป้องกันยังไงให้เขาไม่เข้ามากลืนบริษัทเราอะทำยังไงครับ
ปกติเนี่ยนะฮะมันก็มีทั้งสองอย่างคือกฎหมายหุ้นส่วนบริษัท
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเป็นส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่แล้วแล้วก็มีกฎหมายที่ดิน 2497 ซึ่งได้ทำการป้องกันไว้อยู่แล้วตัวบทกฎหมายทั้งสองอันนี้ก็ทำการป้องกันได้ในส่วนหนึ่ง
ครับครับ ครับ อืม ครับ อืม
แต่บอกได้เลยว่าคนต่างชาติสักกี่คนที่จะทราบถึงกฎหมายไทยอย่างถ่องแท้ ผมว่าน้อย
อืม น้อย
ในที่สุดก็ต้องพึ่ง นักกฎหมายที่เป็นคนไทย
อำนาจศาล ครับ
ฮะอำนาจศาลอำนาจความยุติธรรมต่างเป็นคนไทย
ครับ ครับ
จำเป็นต้องมีคนไทยเป็นที่ปรึกษาครับ
อ่า
เป็น เหตุหนึ่งที่ว่าทำไมบริษัทต่างชาติก็ต้องมีคนไทยที่มีส่วนอยู่ในบริษัท
ครับ ครับ
เพราะเหตุนี้เป็นส่วนมากด้วย
อ่า โอเคนั่นในแง่มุมแรกที่ต่างชาติมาเทคของคนไทย
ครับ
นะครับแล้วจะทำยังไงที่เราจะป้องกันก็เป็นแง่มุมที่ทราบ
ครับ
คราวนี้นั่นคือแง่มุมที่หนึ่งเรามาดูแง่มุมสุดท้ายอันที่สองสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้เวลาใกล้หมดอย่างรวดเร็วนะกรณีที่ไทยไปเทคต่างชาติบ้างมันต้องดูอะไรบ้างครับทนายบีครับ
ไทยเทศต่างชาติมันก็ต้องดู เบื้องต้นเลยก็ดูสถานะทางการเงินแล้วก็ภาษีภาระภาษีมีอะไรบ้าง
สถานะทางการเงินก็คือว่า มีเสียงบดุลหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ สถานะนึงคือผลกำไร
เอาผลกำไรโอเคว่าโครงการนี้มีผลกำไรดีไหมนั่นคืออันที่หนึ่งที่ต้องดูผมเชื่อว่าทุกคนทุกวันนี้อันดับแรกนะ
อ่า ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
อันที่สอง
คือภาระทางภาษีมีผลอะไรบ้าง
คือจ่ายภาษีหรือเปล่า
ใช่หรือว่าเลี่ยงภาษียังไงวางอืม
เรียกภาษีคือเอาง่ายๆโกงประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
มากินไม่พอยังจะมาโกงประเทศเราอีก
ครับ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเราเช็คได้จากที่ไหนครับ
ก็สรรพากรกรมพัฒนา
สรรพากรง่ายๆนะเช็คจากสรรพากรเลยครับว่าบริษัทนี้
ครับ ครับกรมพัฒนา
เราจะเข้ามาตรงเนี้ยเสียภาษีถูกต้องไหม
ครับ
ถ้าสรรพากรบอกว่า ถูกต้องก็คือจบแล้ว
ครับ
จะยื่นงบดุลถูกต้องถูกไหมครับทีนี้ก็สามารถที่จะไปคุยเรื่องอื่นในเรื่องผลประโยชน์อะไรว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็ไม่น่าจะยาก
ครับ
อย่างหนึ่งคืออยากจะฝากไว้ในความเคารพคือหนี้ที่ซ่อนอยู่
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ครับหนี้ที่ซ่อนอยู่บางทีหาไม่เจอมาเจอตอนที่ซ
เป็นยังไงครับที่หนี้ที่ซ่อนอยู่
ื้อบริษัทไปแล้ว อ๋อก็
ไปกู้นอกระบบหรือกู้ในระบบ
ครับ ทั้งนอกทั้งในเราซ่อนไว้
อ๋อ
ในโลกของความเป็นจริงมีแล้วก็ทำได้ครับผม
แล้วทำไงครับถ้าเจออย่างนี้ ปัดความรับผิดชอบ
มันก็เหมือนกับว่าถ้าเรารักใครสักคน
อืม
เราก็ต้องยอมรับทุกอย่างในความเป็นเขา
เออ
ได้หรือไม่ถ้ายอมรับไม่ได้
ครับ
ก็ไม่ต้องรัก
อ๋อ
ถ้ายอมรับในสิ่งที่ซ่อนอยู่บ้างไม่ได้ บางครั้งก็ซื้อไม่ได้นะบริษัท
ถ้ามันซ่อนเยอะครับสมมุติว่าบังเอิญเราไปเทคโอเวอร์ของนี้โครงการนี้
ครับมีฮะถึง
100 ล้านบังเอิญไอ้ซ่อนไว้ประมาณ80
ฮะ ถึงหมดเนื้อหมดตัวก็มีฮะถือว่า
เออทำไง
ถ้าไม่มีที่ปรึกษาดี ถ้าไม่มีทีมงานดีเสียรู้เขาครับ
โอ้สำคัญเหมือนกันนะบางทีเรื่องพวกนี้
โดยเฉพาะเสียรู้ต่างชาติเนี่ยง่ายกว่าเสียรู้คนไทยด้วยกัน
ใช่ไหมเพราะเขาไม่ต้องมาเกรงใจคนไทยอ่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
เนอะเขามาเรื่องธุรกิจเราเสียรู้ก็ถือว่าเราพลาด
ใช่
ไอ้เรื่องพลาดนี่ก็คือเอาง่ายๆว่ากฎหมายเมืองไทยและเราไม่มีผู้รู้หรือไม่มีผู้ที่เข้าใจจริงๆเนี่ย
ครับ
มาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรา
ครับ
ของบริษัทเนี่ยคือนักกฎหมายเอาง่ายๆนะครับโอกาสเสียรู้ก็จะมีมาก
ครับ
นะครับแหมแน่นอนเลยช่วงนี้นะครับผมต้องบอกว่าเวลาเราได้หมดลงอย่างรวดเร็วเดี๋ยวทนายหนึ่งทบายบียังไม่ไปไหนนะจะมาอยู่กับเราช่วงสุดท้ายเคล็ดลับความสำเร็จเดี๋ยวเราไปพบกันช่วงสุดท้ายและเปิดสายสดๆในช่วงสุดท้ายด้วยนะครับมีคำถามโทรกันเข้ามาได้แจกหนังสือนะครับหนังสือรวยจริงกับหนังสือ ทำกำไรใน บ้านและที่ดินนะครับโทรกันมาได้ช่วงสุดท้ายครับ